เก้า คดีสุดโหดที่ยังเปิดไม่ได้ คดีแรกอันดับที่ เก้า แจ็คเดอะริปเปอร์ มันเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบฆ่าโสเภณีตอนกลางคืน และวิธีฆ่าเนี่ยก็แปลกๆ บางทีก็จะมีประจานเอาไปผูกเอาไปทิ้งไว้ตามพื้นที่ที่คนเขาแบบเห็นได้ นางโหดเหี้ยมแล้วก็นางโหดร้ายมาก ฆาตกรต่อเนื่องพวกนี้ สุดท้ายปมมันอยู่ที่ไหนรู้ไหม ตัวเองเป็นลูกที่หาพ่อไม่เจอ เพราะแม่คือโสเภณีตัวดีนี่เอง สุดท้ายเพื่อแก้ปมในใจ อยากจะเอาชนะฆ่าแม่ไม่ได้ ก็ฆ่าโสเภณีที่เป็นตัวแทนของแม่ ในทางหลักจิตวิทยา นั่นแหละคือปมที่อยู่ในใจ ทุกวันนี้คดีแจ็คเดอะริปเปอร์มีคนมาสร้างเป็นหนังแบบเยอะมาก หนังโปรดที่พี่ชอบก็คือโคนัน แต่ว่ายังหาตัวฆาตกรไม่เจอ แล้วมันคือใครก็เป็นข้อสงสัยที่ยังต้องตามต่อไปค่ะ ถ้าใครอยากได้คดีเด็ดๆมันๆ วิเคราะห์แบบเจาะลึกนี่ค่ะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ